ทาสแมวทั้งหลายทราบกันหรือเปล่าคะ อาหารต้องห้ามของแมวเหมียวมีอะไรบ้าง และในช่วง Exotic pet คุณหมอจะมาแนะนำวิธีสังเกตอาการป่วยของปลา จะเป็นอย่างไร มารับชมพร้อมกันในรายการ pet at home ได้เลยค่ะ อาหารต้องห้ามของแมวเหมียว
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอฝันนะคะ ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์พอเพลินค่ะ
น้องแมวควรกินอาหารแบบไหน
ค่ะ น้องแมวควรทานอาหารแบบไหนนะคะ ก็โดยทั่วไปเนี่ยอาหารในน้องแมวถ้าแบ่งใหญ่ๆก็อาจจะเป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะ ก็จะมีเป็นอาหารเม็ดกับอาหารกระป๋องหรือว่าอาหารเปียกเนาะ แล้วก็เป็นอาหารที่ทำเองอ่าสองอย่างนี้ก็อ่าอาจจะต่างกันที่เรื่องของความสะดวกด้วย ถ้าเป็นอาหารสำเร็จรูปก็คือเหมือนเป็นสูตรที่เขาคิดมาให้เราเรียบร้อยแล้วเนาะ มีแบ่งตามสายพันธุ์ตามช่วงอายุตามลักษณะการเลี้ยงค่ะ ส่วนอาหารที่ทำเองข้อดีก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราสามารถเลือกวัตถุดิบได้เอง เรารู้แหล่งที่มาของวัตถุดิบเนาะ ข้อเสียก็คือเราต้องทำเอง แล้วก็ต้องมั่นใจว่ากระบวนการทำของเราไม่ได้มีการปรุงรสหรือว่าใส่ส่วนผสมที่ไม่จำเป็นที่อาจจะเป็นอันตรายสำหรับน้องแมวถ้ากินระยะยาวค่ะ แล้วก็กรณีที่ทำเองเนี่ยอาจจะต้องมีการผลัดเปลี่ยนตัวพวกวัตถุดิบเนาะประเภทของเนื้อสัตว์หรือว่าประเภทของผักที่เราจะใส่เข้าไปค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าน้องแมวเขาจะได้รับสารอาหารครบถ้วนค่ะ ในส่วนของอาหารสำเร็จรูปปัจจุบันก็มีแบ่งถ้าให้แบ่งใหญ่ๆก็มีสามปัจจัยค่ะ เหมือนคล้ายๆน้องหมาเลยก็คือเรื่องของช่วงอายุเนาะ น้องแมวเด็กที่เพิ่งหย่านม น้องแมววัยกำลังโต น้องแมวโตเต็มวัย แล้วก็น้องแมวที่อายุเยอะค่ะลักษณะการเลี้ยงก็อาจจะแบ่งเป็นน้องแมวที่ทำหมันแล้วยังไม่ได้ทำ น้องแมวที่ปล่อยนอกบ้าน หรือว่าน้องแมวที่เลี้ยงระบบปิดค่ะ ก็ความแตกต่างคร่าวๆก็อาจจะเป็นเรื่องของแบบเรื่องขน การเลียขน ความเครียด น้องแมวที่อยู่ในระบบปิดก็อาจจะเครียดได้ง่ายกว่าค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของ activity น้องแมวที่อยู่นอกบ้านก็อาจจะมีการกระโดดวิ่งไล่จับนกวิ่งไล่หนู มี activity การใช้พลังงานก็จะเยอะกว่าเทียบกับน้องแมวที่อยู่ในบ้าน ปัจจัยเล็กๆน้อยๆต่างๆเหล่านี้ค่ะ ถ้าเป็นอาหารสำเร็จรูปเขาก็เหมือนเขาจะคิดมาให้เราเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นสูตรต่างๆให้เราเลือกใช้ได้ค่อนข้างง่ายค่ะ ส่วนอาหารแบบเม็ดก็คือแบบแห้งเนาะกับอาหารแบบเปียกก็จริงๆไม่ค่อยต่างกันมากค่ะ ถ้าเป็นสูตรเดียวกันต่างกันแค่เรื่องของปริมาณของน้ำที่มี เพราะว่าแมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่โดยธรรมชาติแล้วตัวเองจะกินน้ำค่อนข้างน้อย อืมเพราะฉะนั้นในแมวที่เริ่มอายุเยอะก็จะมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคไตค่อนข้างสูงค่ะ ถ้าน้องแมวที่เราสังเกตแล้วว่าแมวเราอะกินน้ำน้อยเออพยายามปรับและแบบลองเปลี่ยนชามแล้วให้เปลี่ยนเป็นน้ำพุแมวแล้วก็ไม่ค่อยกินก็การเลือกอาหารเปียกที่แบบมีส่วนผสมของน้ำอยู่ในนั้นด้วยก็จะช่วยให้น้องแมวเขาได้รับน้ำต่อวันเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ข้อเสียก็อาจจะเป็นเรื่องของแบบกลิ่นปากแล้วก็ความสะอาดในช่องปากที่จะดูแลค่อนข้างยากกว่าการให้อาหารเม็ด
แมวเด็กควรกินอาหารแบบใด
น้องแมวที่เด็กมากๆค่ะก็อาจจะเริ่มให้ทานจากอาหารเปียกก่อนได้ค่ะเพราะว่าฟันยังเป็นฟันน้ำนมแล้วก็ไม่แข็งแรงแล้วก็ช่วงที่เพิ่งหย่านมมาค่ะก่อนหน้านี้ที่เขาทานมันเป็นนมก็คือเป็นของเหลวเนาะอืมก็การเปลี่ยนมาให้ทานอาหารที่แฉะๆค่ะก็อาจจะทำให้การหย่านมเป็นไปได้ราบรื่นมากกว่ามากกว่าการที่อยู่ดีๆให้มาทานอาหารที่เป็นลักษณะเม็ดๆกลมๆแข็งๆเลยเพราะว่าเขาไม่ค่อยคุ้นเคยกับรูปแบบนั้นอืมแต่ในกรณีที่อยากให้เป็นอาหารเม็ดจริงๆก็อาจจะแบบมีการแช่น้ำให้นิ่มขึ้นก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าความน่ากินก็อาจจะไม่เท่าอาหารเปียกที่เขาทำสำเร็จสำเร็จรูปมาแล้ว
อาหารอะไรที่ห้ามให้น้องแมวกินเด็ดขาด
อาหารที่ห้ามน้องแมวทานนะคะก็จะเป็นกลุ่มขนมพวกช็อกโกแลตค่ะก็ในตัวช็อกโกแลตเนี่ยจะมีผงโกโก้เนาะที่เขาเอามาทำซึ่งโกโก้เนี่ยเป็นพิษกับน้องแมวค่ะเนื่องจากน้องแมวเขาไม่มีเอนไซม์ชนิดหนึ่งที่จะเปลี่ยนตัวสารพิษอันนี้ให้อยู่ในรูปที่ไม่มีพิษได้อ่าซึ่งจริงๆช็อกโกแลตในท้องตลาดเราก็บอกยากค่ะว่ายี่ห้อไหนผสมโกโก้มามากน้อยแค่ไหนแล้วก็น้องแมวเสี่ยงที่จะเกิดความเป็นพิษกับยี่ห้อไหนมากน้อยก็คือไม่ได้แบบมีงานวิจัยอะไรละเอียดเพราะฉะนั้นภาพรวมหมอก็แนะนำว่าไม่ให้น้องแมวทานขนมประเภทช็อกโกแลตจะดีกว่าค่ะนอกจากนี้ก็อาจจะมีเรื่องของพวกก้างปลาเนาะที่เป็นความเชื่อผิดๆว่าน้องแมวแบบสามารถกินปลาทั้งตัวได้เพราะว่าน้องแมวที่เราเอามาเลี้ยงสมัยเนี้ยค่ะก็แบบมีการแบบว่าปรับปรุงพันธุ์เนาะเป็นน้องแมวที่แบบอยู่กับบ้านอยู่กับคนไม่ได้ล่าเองค่ะการกินพวกให้ปลาไปทั้งตัวกินทั้งหัวทั้งก้างปลาเนี่ยจริงๆแล้วน้องแมวเขาไม่สามารถย่อยได้หมดค่ะก็มีโอกาสที่ก้างเหล่านี้จะไปทิ่มตามเหงือกตามทางเดินอาหารแล้วก็เกิดเป็นอาการบาดเจ็บหรือว่าบางตัวย่อยไม่ได้ไปเกิดการอุดตันในลำไส้ก็ได้เหมือนกันก็เลยไม่แนะนำให้ให้ทานพวกก้างปลาค่ะให้แค่เนื้อปลาก็พอ
ถ้าน้องแมวแพ้อาหารจะมีอาการอย่างไร
การแพ้อาหารสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะจริงๆสามารถแพ้อาหารได้ทุกประเภทเลยก็คืออาการแพ้ สามารถเกิดได้กับทุกอย่างค่ะ แต่ว่าที่เจอแพ้บ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นพวกโปรตีนจากเนื้อหมูหรือว่าเนื้อไก่ค่ะ เพราะว่าเป็นเนื้อที่ส่วนใหญ่เขาใช้ในอุตสาหกรรมที่ผลิตอาหารสำเร็จรูปสำหรับทั้งน้องหมาแล้วก็น้องแมวค่ะ แต่ว่าโปรตีนประเภทอื่นเช่นกุ้งแกะหรือว่าปลาแซลมอนก็อาจจะมีแพ้ได้บ้างเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยเจอ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนนำมาทำเป็นส่วนผสมหลักในอาหารสัตว์เนาะ ซึ่งอาการแพ้ส่วนมากค่ะ ก็จะเห็นได้สองทางก็คือแสดงออกทางผิวหนัง เอ่อ มีอาการขนร่วง คัน เกาโดยที่แบบเราไม่ได้เห็นว่ามีตรงไหนเป็นแผลมาก่อนค่ะ คือเกาก่อน อืม หรือว่าบางตัวก็คันหู ภายในช่องหูแดง หรือว่าถ้าเป็นมานานมากในช่องหูก็จะดูหนาตัวค่ะ ช่องหูหนา แล้วก็มัน เอ่อ จะดูแห้งๆ เป็นแบบขีดๆย่นๆ เหมือนผิวคนแก่ค่ะ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือเรื่องของระบบทางเดินอาหาร บางตัวแพ้อาหารเราก็จะมีปัญหาเรื่องการท้องเสีย เอ่อ ถ่ายลำบากร่วมด้วยได้เหมือนกันค่ะ ส่วนที่เจอได้แต่ว่าไม่บ่อยนักคือแบบพวกที่อาการแพ้รุนแรงค่ะ เหมือนคนแพ้กุ้ง ก็จะมีอาการหายใจลำบากค่ะ อาจจะหน้าแดง ตาแดง ตาบวม มีน้ำลายไหลค่ะ ก็ถ้ามีอาการเหล่านั้นก็แนะนำให้พาหาคุณหมอให้เร็วที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะ สัตวแพทย์หญิงนริศรากาใจค่ะ หมอนุ่นค่ะ
จะรู้ได้อย่างไรว่าปลาที่เราเลี้ยงกำลังป่วย
หลักๆเลยเรื่องของปลาถ้าปลาจะป่วยค่ะ เราจะดูสามอย่างเป็นหลักอ่าคือเรื่องของตัวปลาอ่าว่าปลาแข็งแรงไหมสุขภาพดีไหมอ่าแล้วก็เรื่องของน้ำก็คือสภาพแวดล้อมที่ปลาอยู่อ่าแล้วก็จะเป็นเรื่องของเชื้อโรคอ่าที่เข้ามาว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดอาการป่วยได้อ่ามันก็จะเป็นวงกลมสามวงนี้ที่มัน intersect กันอยู่อ่าทีนี้หลักๆเลยเราจะดูเรื่องของน้ำเป็นหลักเพราะว่าปลาเมื่อไม่ว่าจะการกินนอนหรือว่าการขับถ่ายคือมันจะวนอยู่ในนี้หมดเลยเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีของเสียที่มันมากเกินไปก็จะส่งผลต่อสุขภาพของปลาได้ค่ะเพราะฉะนั้นระบบน้ำคือระบบที่สำคัญที่สุดสำหรับปลานะคะเราจะดูเรื่องของค่าอะไรบ้างก็จะเป็นเรื่องของค่า pH อ่าซึ่งค่า pH อะค่ะที่ดีก็ควรจะต้องเป็นประมาณกลางๆค่อนไปทางด่างนิดนึงถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องของการเป็นกรดหรือด่างมากเกินไปย่อมส่งผลทำให้ปลาเกิดอาการป่วยได้ แล้วก็เรื่องของของเสียพวกแอมโมเนียมหรือไนไตรท์ถ้าเกิดว่าของเสียมีปริมาณสูงเกินไปอันนั้นก็จะส่งผลต่อเรื่องของสุขภาพของปลาแล้วเหมือนกันค่ะซึ่งในการเปลี่ยนน้ำแต่ละครั้งอะค่ะมันจะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนน้ำด้วยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเข้าไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาออก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเอาเข้ามาอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่ใช่แบบนั้นเราควรจะต้องเปลี่ยนประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือควรจะต้องมีของเก่าอยู่ ห้าสิบ แล้วก็เอาของใหม่แอดเข้าไปประมาณ ห้าสิบ ถ้าเกิดเอาน้ำประปามาก็อย่างน้อยต้องพักน้ำอย่างน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน บางทีถ้าเกิดว่าเหมือนเอาปลาลงไปเลยก็อันตรายกับเรื่องของคลอรีนปลาเกิดภาวะเรื่องของการช็อกน้ำแบบนั้นก็ได้
มีวิธีสังเกตปลาป่วยอย่างไรบ้าง
ทีนี้การจะสังเกตปลาป่วยดูได้อย่างไรบ้างนะคะ ก็คือเจ้าของที่อยู่เลี้ยงอยู่ตลอดเนี่ยนะคะก็คือจะต้องเห็นพฤติกรรมตลอดว่าปลาของเราปกติมีพฤติกรรมเป็นยังไง ถ้าพฤติกรรมมีการเปลี่ยนไป อันนั้นก็จะระบุได้ว่าปลาเริ่มมีพฤติกรรมเรื่องของการอาการป่วยได้แล้ว อย่างเช่นเรื่องของการว่ายน้ำปกติคือว่ายตามลักษณะตามปกติได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเห็นลักษณะเหมือนปลาว่ายน้ำแบบหมุนหมุนวน แล้วก็ควงสว่านอะไรประมาณนั้นอันนั้นก็คือผิดปกติละเพราะว่ามันมีโรคที่ทำให้ปลามีลักษณะการว่ายน้ำที่ผิดปกติไปแบบนี้ได้ หรือว่ามีลักษณะที่ตัวเอียงผิดปกติ หรือว่านอนหงายท้องแบบนั้นก็เป็นอาการผิดปกติจากโรคจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีจุดขาวๆที่ตาหรือตาโปน ตามีจุดเลือดออกอันนั้นก็คือความผิดปกติ ถ้าตามลำตัวที่เราสังเกตได้ก็คือจะเป็นเรื่องของอาจจะมีจุดขาวๆตามตัว หรือว่ามีลักษณะเป็นแผลตามตัวครีบร่อนครีบก่อนหรือว่าถ้าบางตัวติดพวกเชื้อราค่ะ ก็จะมีลักษณะเหมือนเป็นคราบเป็นขุยขาวๆเกาะตามลำตัว ซึ่งถ้าตามลำตัวส่วนใหญ่เราจะเจอลักษณะของพวกปรสิตภายนอกได้ ซึ่งมันมาจากเรื่องของน้ำที่ไม่สะอาดอาจจะมาจากพืชน้ำก็ได้ ที่ทำให้มีปรสิตภายนอกพวกนี้มา แล้วก็มาเกาะตามลำตัวปลาทำให้มีอาการผิดปกติได้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้จะดูเรื่องของอาหารการกิน แน่นอนว่าสัตว์ที่ป่วยไปการกินมันจะลดลง จากที่เคยกินได้ปริมาณมากเหมือนให้อาหารไปแล้วอาหารหมดแต่เนี้ยเราให้อาหารเท่าเดิมแต่ว่าอาหารดันเหลือไม่ค่อยขึ้นมาฮุบกินอาหารตามปกติ อันนี้ก็เริ่มมีพฤติกรรมความผิดปกติแล้วแสดงว่าปลาของเราเริ่มป่วยแล้ว อันนั้นเราควรต้องไปปรึกษาสัตวแพทย์นะคะ
Pet at Home ในตอนถัดไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ชนิดใด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนความน่ารักของสัตว์เลี้ยงสุดโปรด ได้ที่ช่อง NSM Thailand ค่ะ